ปืนกล เอ็ม หกสิบ หรือที่หลายคนเรียกว่า The Pig เป็นหนึ่งในอาวุธประจำกายของทหารสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และถูกใช้งานมายาวนานตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันแม้ว่าเทคโนโลยีอาวุธจะก้าวหน้าไปไกล แต่ เอ็ม หกสิบ ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังยิง การสนับสนุนบนสนามรบและยุคสงครามเวียดนามอย่างแท้จริง อาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทหารราบที่ต้องการปืนกลที่มีน้ำหนักเบาลงเมื่อเทียบกับปืนกลรุ่นก่อนหน้า แต่ยังต้องคงอานุภาพการยิงที่รุนแรงและต่อเนื่อง เอ็ม หกสิบ ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร NATO ซึ่งเป็นกระสุนมาตรฐานที่มีพลังทำลายล้างสูง และมีความแม่นยำในระยะไกลเมื่อยิงด้วยระบบป้อนกระสุนแบบสายพาน เอ็ม หกสิบ สามารถสร้างม่านกระสุนที่ต่อเนื่องและกดดันฝ่ายตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับบทบาทการยิงสนับสนุนให้หมู่ทหารราบ ทั้งในภารกิจป้องกันพื้นที่การโจมตีหรือการถอนกำลังตัวลำกล้องของ เอ็ม หกสิบ ยังสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้พลปืนสามารถควบคุมความร้อนได้ในสถานการณ์การยิงติดต่อกันเป็นเวลานาน หนึ่งในช่วงเวลาที่ทำให้ชื่อของ เอ็ม หกสิบ เป็นที่รู้จักทั่วโลกคือการถูกนำไปใช้ในสงครามเวียดนาม ปืนรุ่นนี้กลายเป็นคู่ใจของพลปืนกลและหน่วยลาดตระเวนหลายชุด ในป่าดิบที่ชื้นแฉะเต็มไปด้วยโคลนและฝน เอ็ม หกสิบ แสดงให้เห็นถึงความทนทานและพลังยิงมหาศาล แม้ว่าบางครั้งต้องได้รับการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ แต่ทหารหลายคนก็ยืนยันว่ามันเป็นอาวุธที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงยิงของ เอ็ม หกสิบ กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทั้งเพื่อนและศัตรูต่างจดจำได้ทันที แม้ว่า เอ็ม หกสิบ จะมีข้อดีมากมายแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบปัญหาที่ถูกพูดถึงบ่อยคือการสึกหรอของชิ้นส่วนบางจุดที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด รวมถึงน้ำหนักของปืนที่ค่อนข้างมาก ทำให้พลปืนต้องเป็นผู้ที่แข็งแรงและมีความชำนาญเป็นพิเศษในการควบคุมปืนขณะยิง อย่างไรก็ตามจุดอ่อนเหล่านี้ก็ถูกแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นในรุ่นต่อมา เช่น เอ็ม หกสิบ อี สาม และ เอ็ม หกสิบ อี สี่ หรือ เอ็ม เค สี่สิบสาม ที่มีน้ำหนักเบาลงจับถนัดมือขึ้นและทนทานกว่ารุ่นดั้งเดิม สิ่งที่ทำให้ เอ็ม หกสิบ แตกต่างจากปืนกลอื่นๆ คือความเป็น สัญลักษณ์ ของสงครามยุคเก่าไม่เพียงเพราะใช้งานจริงในสนามรบ แต่ยังปรากฏในภาพยนตร์สงครามและภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่อง เช่นแรมโบ้ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของ เอ็ม หกสิบ ในฐานะปืนกลพลังสูงยิ่งเป็นที่จดจำในวัฒนธรรมสื่อทั่วโลก แม้จะถูกนำเสนอในรูปแบบที่เกินจริง แต่ก็ช่วยเติมความโดดเด่นให้กับอาวุธรุ่นนี้มากยิ่งขึ้น ในยุคปัจจุบันหลายกองทัพได้เปลี่ยนไปใช้ปืนกลที่ทันสมัยกว่า เช่น เอ็ม สองร้อยสี่สิบ แต่ เอ็ม หกสิบ ก็ยังคงถูกใช้งานในบางประเทศหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยรบพิเศษบางส่วนเนื่องจากความเชื่อมั่นในพลังยิง การซ่อมบำรุงที่ไม่ซับซ้อนและอะไหล่ที่ยังหาได้ง่ายความจริงที่ว่า เอ็ม หกสิบ สามารถประจำการได้นานหลายทศวรรษ ถือเป็นหลักฐานของคุณภาพและความน่าเชื่อถือของมันอย่างแท้จริง โดยสรุป M หกสิบ ไม่ได้เป็นเพียงปืนกลทั่วไปแต่เป็นอาวุธที่มีความหมายต่อทั้งประวัติศาสตร์การทหารและวัฒนธรรมร่วมสมัย พลังยิงที่ทรงพลังความทนทานและบทบาทสำคัญในสงครามหลายช่วง ทำให้ M หกสิบ กลายเป็นหนึ่งในปืนกลที่ถูกจดจำมากที่สุดในโลก และยังคงถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่องในฐานะ ปืนกลคลาสสิก ที่ได้รับความเคารพจากทั้งทหาร นักสะสม และผู้รักอาวุธทั่วโลก